hi guys y o u are here t o d เจ with c o o k i e สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้นะคะเราจะมาฝึกสำเนียงภาษาอังกฤษจากเพลงกันค่ะการฝึกเพลงเป็นภาษาอังกฤษนี้จะให้ประโยชน์กับเราโดยการที่อาจจะไปร้องเพลงกล่อบลูกร้องเพลงเวลาอยู่บนรถหรือว่าเวลาสบายๆที่ลูกเล่นเนี่ยคุณแม่ก็ฝึกสำเนียงแล้วก็สิ่งนี้จะทําให้เราผ่อนคลายลูกผ่อนคลายแล้วก็เกิดความเคยชินกับภาษามากขึ้นนะคะ เพลงที่เราจะฝึกในวันนี้ชื่อเพลง Twinkle Twinkle Little Star นะค okay? ะ Alright Twinkle Your bright and tiny spark lies the trauma in the dark. True, I know not what you are. Twinkle, unpleasant little star. Twinkle, twinkle, little star. How I wonder what you are. Alright, I hope you enjoy the song. So ครูกิ๊ขอให้ทุกท่านเนี่ยร้องบ่อยๆฝึกบ่อยๆแล้วก็ดูเนื้อไปด้วยนะคะเราจะได้รู้ว่ามันออกเสียงยังไงมีตัวอะไรบ้างมันจะช่วยเราให้เราเล่นคําเล่นเสียงแล้วก็ใส่อารมณ์ความรู้สึกเข้าไปด้วยแล้วอีกพิ่นานเดี๋ยวคุณจะพลิ้วไปกับมันและสนุกไปกับมันค่ะ alright l h a v e fun today we l l see you again soon bye